สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งไซส์มาให้ทำให้นะคะ เอว 25 สะโพก 35 ความยาว 35 ใต้ขอบนะคะ เป็น ผ้าถุงสำเร็จนะคะซิปข้าง ขวาทับซ้าย จากริมบนวัดลงมาเลยค่ะ 2 นิ้ว 2 นิ้ว ตีตรงๆมาเลยค่ะ อันนี้เป็นไซส์เล็กนะคะ เอว 25 กระดาษ 1 แผ่นเนี่ย ตรงนี้เป็นชิ้นหลังได้นะคะ ทบหลัง อันนี้เป็นชิ้นเดียวนะคะ แต่ด้านหน้าเนี่ยทบกระดาษมานะคะ ไซส์เล็กเนี่ยทำแบบนี้กระดาษพอนะคะ จากเส้นเอว อันนี้คือเส้นเอวนะคะ วัดลงมา 20 เซนเป็นสะโพกใหญ่ แบ่งครึ่ง 10 เซนเป็นสะโพกเล็ก ตีมาเลยค่ะ เส้น สะโพกเล็ก เส้น สะโพกใหญ่ ความยาว ตามชอบได้เลยนะคะ ความยาว วัด ใต้ขอบ 35 35 ใต้ขอบนะคะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ เป็นความยาวผ้าถุงสำเร็จนะคะ ซิปข้าง ถ้าเพื่อนๆมือใหม่นะคะ จิ้ม ลงตรงกลางจอได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมานะคะ ก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ จะมี ลดระดับความเร็วลง 3 ระดับนะคะ เลือกให้ช้าลงได้เลยค่ะ อันนี้หาสะโพก ปกติงานขายเนี่ยเขาก็จะให้แค่เอวเนาะ 25 หาสะโพกก็จะมีบวก 8 นะคะ บวก 9 บวก 10 เต็มที่นะคะ เพราะว่าถ้าเกินจากเนี้ย เกินจากบวก 10 เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเอว 25 สะโพก 35 แต่อันนี้เป็นไซส์ลูกค้านะคะ ถ้าเกินจาก 10 นิ้วเนี่ย ก็จะเป็นสะโพกแบบ เอวหักนะคะ อันนี้ก็ยังถือว่า สะโพกต่างจากเอว 25 เนี่ยก็ยังถือว่าปกตินะคะ 8 นิ้ว 9 นิ้ว 10 นิ้วเนี่ย แต่ถ้าเกินจากนิ้วขึ้นไปก็จะเป็นเอวหักแล้วนะคะ ก็จะมีวิธีการปิดเกล็ด อีกแบบหนึ่งนะคะ ทาง YouTube มีลงไว้นะคะ EP ที่ 1 สำหรับสร้าง กระโปรงเอวหักนะคะ ที่จะต้องปิด เกล็ดช่วยนะคะ อันนี้เราก็หาสะโพกเลยค่ะ สะโพก 35 นิ้ว ถ้าเป็นเซนก็ 89 นะคะ บวกหลวม บวกหลวมเนี่ยบวกได้ตั้งแต่ 1 เซน 2 เซน 3 เซน 4 เซนเลยนะคะ ส่วนมากไซส์ใหญ่ๆเนี่ยช่างก็จะบวก 4 เซนเต็มที่จะไม่เกินจากนี้นะคะ ถ้าผอมๆเนี่ยบางทีก็ 1 เซน 2 เซน ถ้าเป็นไซส์งานขายเนี่ย 35 เราก็หาร 4 เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะ แล้วแต่วิธี วัดกับลูกค้าเนี่ย อันนี้ก็จะบวก 3 92 หาร 4 ได้ 23 ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ 23 วัดมาเลยค่ะ 23 23 ตลอดแนวเลยนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้า ทำไปพร้อมกับชิ้นหลังได้เลยนะคะ 23 เราทำหน้าหลังเท่ากัน แล้วก็ อันนี้เป็นเส้นกลางหลังนะคะ แล้วก็วัดมาค่ะ 23 23 23 ผ้าถุงสำเร็จส่วนมาก อ้วนผอมนะคะ ก็จะทำหน้าหลังเท่ากัน วัดตลอดแนวเลยนะคะ 23 ให้เขาเป็นกรอบสะโพกไว้ก่อนค่ะ จากนี้ก็จะดูว่าจะสอบเท่าไหร่นะคะ ทั่วๆไปก็คือ 3 เซน วัดเข้ามาได้เลยค่ะ 3 เซน 3 เซน ตีมาที่ เส้นสะโพกได้เลยนะคะ ถ้าคนที่มี หน้าขานะคะ ลงจากเส้นสะโพกประมาณ 5 เซนถึง 7 เซนนะคะ แล้วค่อยตีสอบ แต่นี้เราทำ ไซส์ไม่เอว 25 นะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ จากสะโพก ได้แล้วนะคะ เราก็มาดูในส่วนของเอว 25 นิ้ว ได้ 64 นะคะ หาร 4 ได้ 16 แล้วก็วัดมาค่ะ 16 ทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ จุดเนี้ย 16 ด้านหน้าจะมี 2 เกตนะคะ 3 เซน 3 เซนนะคะ อันนี้คือเกต อันนี้จะเป็นช่องว่างที่จะต้องปรับด้านข้างนะคะ ชิ้นหลัง 16 วัดมาเลยค่ะ 16 ทำเกต3 เซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องว่างที่จะต้องปรับ ของช่างจะมีปรับเอว ปรับไหล่นะคะ ตอนนี้เราก็วัด3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่งก็จะเป็น 7 เซนนะคะ 7 เซนแต่ด้านข้างเนี่ยเราเข้ามาได้เต็มที่ประมาณ 3 เซน ถ้าเข้ามากกว่านี้ซิปข้างเนี่ยเขาโค้งเกินไปนะคะ ก็จะต้องไปเป็นซิปหลังนะคะ ส่วนมากเต็มที่เลยด้านข้างคือ 3 เซน ก็จะเหลือ อันนี้เขา3 เซนครึ่ง 3 เซนครึ่งก็เป็น 7 เซน แต่เราทำวัดมา 3 เซน 3 เซนก็จะเป็น 6 เซนนะคะ ก็จะเหลือ 1 เซน 1 เซนตอนนี้สะโพกผายขนาดนี้นะคะ เอวเล็ก เราจะต้องทำขอบโค้ง ขอบโค้งเอวด้านล่างเนี่ยเขาจะมากกว่าด้านบน 1 นิ้ว อย่างเอว 25 เนี่ย ด้านล่างเขาก็จะเป็น 26 ขอบบนก็จะเป็น 25 นะคะ ตอนนี้เกินเป็น 1 เซน เราก็จะต้องเอาออกมาอีกนะคะ เพราะว่าเกินแค่ 1 เซนเนี่ยขอบโค้งยังไม่พอ ขอบโค้งเนี่ยจะประมาณนิ้วหนึ่ง ก็จะขาดไปอีก ประมาณเซนครึ่ง เซนครึ่งเราก็แบ่งนะคะ 0.75 0.75 ให้เขาออกมาเท่าๆกัน ตีมาเลยค่ะ อันนี้สำหรับ ขอบโค้งนะคะ วิธีการหาเอวขอบโค้ง ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้จะหา เกล็ด ด้านหลัง 1 เกล็ดนะคะ แบ่งครึ่ง ตรงเส้นที่เราโค้งสะโพกแล้วนะคะ แบ่งครึ่ง วัดตีลงมา12เซน เกล็ด3เซนนะคะ เซนครึ่ง เซนครึ่ง เกล็ดเต็มที่เลยนะคะ3เซน ถ้ามากกว่านี้ก็จะต้องแบ่งเป็น2เกล็ดนะคะ จากเอวเราวัดลงมา1เซน ด้านหน้า จุดนี้นะคะ ประมาณ21แบ่ง3 7เซนนะคะวัดเข้ามา จุดนี้นะคะ7เซน เราทำเกล็ด3เซนนะคะแบ่งครึ่งเป็นเซนครึ่ง ด้านหน้าเราจะมี2เกล็ดเซนครึ่ง ช่อง3เซน ช่องตรงนี้ไม่ตายตัวนะคะ อันนี้ไซส์เล็กก็3เซนไซส์ใหญ่ก็ถัดไป3เซนครึ่ง4เซนได้นะคะช่องเนี้ยไม่ตายตัว วัดเกล็ดมาค่ะเซนครึ่ง ก็2เกล็ดนะคะเป็น3เซน ตีตรงๆลงมาค่ะ ประมาณ10เซน เท่ากับเส้นสะโพกเล็กนะคะ แบ่งครึ่งนะคะแล้วก็ตีตรงๆ วานเอวด้านหน้าวัดลงมา1เซนค่ะ ถ้าทำเป็นงานขาย ทั่วๆไปส่วนมากจะเป็นซิปหลังนะคะ ซิปหลังเพราะว่าสะดวกในการแก้ด้านข้างนะคะ แต่อันนี้ถ้าเป็นงานลูกค้าก็จะซิปข้างเพราะบางทีด้านหลังเนี่ย จะมีลายผ้าคือไม่ต่อลาย แต่ถ้าเป็นงานขายเนี่ยเขาจะเน้นซิปหลังเลยนะคะ ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ ชิ้นหลังก็ตัดออกไปเลยค่ะ ทบด้านหลังนะคะตัดชิ้นหลังออกไปก่อน1ชิ้น ที่เหลือก็ตัดชิ้นหน้านะคะ ปิดเกล็ดฟ้านเอว ชิ้นหลังเรียบร้อยนะคะ ชิ้นหน้า กิ้งเกล็ดลงไปค่ะ ปิดเกล็ด คว้านเอวนะคะ ทีนี้ดูชิ้นป้าย อันนี้เกล็ดที่กิ้งลงมานะคะ เราจะใช้เกล็ดด้านนี้นะคะในการป้าย จะไม่ใช้อันนี้นะคะเขาจะติดกับ เส้นกลางหน้าเกินไป ถ้าติดกับเส้นกลางหน้าเกินไปเนี่ยเวลาเดินเขาจะปัดได้นะคะไม่กระชับ หรือว่าคนที่มีหน้าท้อง เอวใหญ่สะโพกเล็ก ถ้าใช้เกล็ดเดียวนะคะแบ่งครึ่งเนี่ย ก็ต้องถัดมาอีกนิดนึงนะคะจะใช้เกล็ดเดียวแบ่งครึ่งเลยไม่ได้เขาจะใกล้กับเส้น กลางหน้าเกินไปนะคะเวลาเดินเขาก็จะปัดได้ อันนี้เราก็จะวัดค่ะจากจุดนี้มา13 เซน13 เซนนะคะ ตีเป็นเส้นตรงๆ ผ้าถุงสำเร็จนะคะจะมีเย็บล็อกนะคะ งานขายบางทีจะใช้แค่20 เซน ก้าวง่ายก้าวสะดวกนะคะไม่ติด ทั่วๆไปก็จะ25 เซน ลงมานิดนึงนะคะ เขาก็จะกระชับสะโพกนิดนึง แต่ถ้าเป็นงานพิธีเนี่ยยืนสวยๆนะคะรับแขก จะใช้30 เซน ช่วงสะโพกเขาก็จะฟิตแบบพอดีเลยนะคะ อันนี้ดูเอานะคะว่าจะ ชอบแนวไหน ถ้างานขายก็จะอยู่ประมาณเนี่ย20 25ถ้างานลูกค้าออกงานเนี่ยก็จะใช้30เลยนะคะ แต่นี้เราดูในส่วนของป้าย จะป้ายลึกได้เท่าไหร่ อันนี้ไซส์เล็กผ้าถุง1ผืนเนี่ยก็ เหลืออยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไซส์เล็ก แต่นี้จะป้ายลึก ที่ทำงานขายไปเนี่ย เขาจะให้ป้ายประมาณ8นิ้วคือ แค่เนี้ยประหยัดผ้านะคะ สำหรับที่ผ้าน้อยๆเนี่ย8นิ้วได้น้อยสุดนะคะ8นิ้ว แต่นี้ถ้าเรามีผ้าก็ให้เกินจากเกล็ดตรงนี้ออกมาหน่อยนึงเขาจะได้แบบป้ายลึกๆแต่ก็จะไม่ค่อยเลยมาถึงเกล็ดฝั่งนี้นะคะ เราก็จะ เย็บเกล็ดเยอะเกินไปนะคะเนี่ยเขาก็จะลึกเกินไปเพราะว่าเป็น ผ้าถุงสำเร็จนะคะก็จะอยู่ประมาณเนี้ย แค่เนี้ยอันนี้เราก็จะไม่เย็บก็จะเย็บแค่นี้แค่นี้นะคะ9นิ้วครึ่ง มาประมาณนี้ก็9นิ้วครึ่ง ป้ายลึกอยู่ประมาณ9นิ้วครึ่ง เราก็ทบกระดาษมาเลยนะคะ วัดมาค่ะ9นิ้วครึ่ง ตัดมาเลยค่ะ ตัดตรงมาเลยค่ะ แต่เวลากิ้งก็กิ้งเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ อันนี้เย็บหมดนะคะเนี่ย กิ้งในส่วนของชายลงไปค่ะ วางให้ตรงกับที่กิ้งนะคะ จับมาดูว่า ตรงในส่วนนี้ไหม ส่วนที่เย็บนะคะ ให้เขาตรงกันนะคะ ได้แล้วตรงชายตัดเลยค่ะ ด้านบน ตัดตามเอวได้เลยค่ะ ได้แล้วกิ้ง เกล็ดนี้กับเกล็ดนี้นะคะ เพราะป้าย ไม่ถึงเกล็ดนี้ไม่ต้องนะคะ ข้างในก็มี เย็บเกล็ดนะคะ เท่ากับตัวนอก เพราะว่าเขาจะได้แบบกระชับนะคะ ตอนนี้เราจะทำแลบ ถ้าแบบนี้เขาจะแลบ แลบนี่ทำได้หลายวิธีเลยนะคะ การแลบเนี่ย อันนี้เขาจะ ด้านในเนี่ยเกล็ดนะคะ เย็บด้วย แล้วก็เกล็ดนี้เย็บด้วย ด้านในชิ้นป้ายเนี่ยจะมีเย็บอยู่4เกล็ดนะคะ ตอนนี้เราจะวัดลง ครึ่งนิ้วดึงเพื่อไม่ให้เขาแลบนะคะ อันนี้สำหรับผ้าพื้น พับเกล็ด โค้งมาในเกล็ดตรงนี้เลยค่ะ ดึงนะคะ ดึง ตัดทิ้งเลยค่ะ แล้วก็จะมีอีกวิธีนึงนะคะ เลือกเอา อันนี้ถ้าเป็นผ้าพื้นเนี่ยก็จะดึงในส่วนของเอวเนี่ยได้ แต่บางทีถ้าเป็น ผ้าลายอัดกาวนะคะ เราจะ ทำเป็น เกล็ดในส่วนนี้ก็ได้นะคะ ประมาณเส้นสะโพกนะคะ อันนี้คือ แบ่งครึ่งนะคะเนี่ยคือเท่ากัน อันนี้จะใช้กับผ้าลายผ้าหนาๆนะคะ ถ้าใช้กับผ้าพื้นไม่ได้ก็จะเห็น รอยเกล็ดนะคะ1 เซน1 เซน หรือเซนครึ่งก็ได้นะคะ ถ้าผ้าบางๆ อันนี้ก็ถอยมานิดนึง ประมาณเซนหนึ่ง แล้วก็ขีด ถ้าผ้าหนักๆก็2 เซน ถ้าผ้าเบาๆก็เซนครึ่งก็ได้ ถอยมานิดนึง อันนี้คือ เลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ สำหรับผ้าลายหนาๆ ถ้าผ้าพื้นไม่ได้เขาจะเห็นรอยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จับ เย็บเป็นเกล็ดนะคะ เย็บก่อน แล้วถึงจะมาเย็บเส้นนี้นะคะ ด้านในนี่มีเกล็ด ชิ้นป้ายเนี่ย มี4เกล็ดนะคะ ต้องเย็บเขาจะได้กระชับ กับตัวนอกนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ผ้าถุงสำเร็จ อันนี้คือขวาทับซ้าย แต่ถ้าจะใส่เป็นซ้ายทับขวาก็ แยกชิ้นนี้นะคะ แยกชิ้นซ้าย แยกชิ้นเนี่ยลงมานี้ได้เลย อันนี้ก็ทบมา ตรงนี้ก็วางตามเชิงผ้าถุงได้เลยนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ